ให้ฟังแค่เสียงแล้วทายให้ถูกว่านี่คือซีรีส์วายเรื่องอะไรครับ
สารเลว
มึงจะพูดอะไรมันก็รีบๆดิ มองกูขนาดนี้กูก็จูบให้ล้มเลย
ผมชื่อเทียน คุณชื่อ
ผมว่าอย่ารู้ดีกว่า ดวงเราคงไม่ค่อยถูกชะตากันนะคุณ
มึงมองกูทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงมองกูทำไมอ่ะ
มึงมองกูทั้งวันเลยสัตว์
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ
มึง
เราทำให้ร้านอาม่ากลับมาคึกคักอีกครั้ง ได้เห็นคนที่กินอาหารมีความสุข เรามีความสุขมากเลยอะหมอ
คุณหนูอย่าดื้อสิครับ
กูไม่ได้ดื้อ กูทำ
นี่มาตั้งนานตั้งแต่ก่อนรู้จักมึงแล้ว แล้วมึงมายุ่งอะไรกับชีวิตกูฮะ
หนึ่งไม่ต้องจูบก็ล้มละไบรท์วิน เพราะเราคู่กัน
ถูกต้อง
สองครูเทียน ครูเทียนกับภูผาเท่านั้นจากเรื่องนิทานพันดาว
คนละเทียนกันแล้วผิดฮะ
เทียนไหนอะเรื่องที่สามแปลรักฉันด้วยใจเธอ I told you the sunset about you ชื่อเรื่องชอบมากสี่ Cooking Crush อาหารเป็นยังไงครับหมอรักมากออฟกัน เรื่องที่ ห้า ได้ยินคำว่าคุณหนูก็ต้องคู่กับลูกคนขับรถไง เพื่อนายแค่หนึ่งเดียว Never Let Me Go ภูวินและปอน ถ้าชอบฝากติดตามด้วยนะ